สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้ว อะไรลูก
อืม
ไปไหน
ไปเรียนค่ะ
ใส่แว่นทำไมอ่ะ
ใส่เฉย
สายตาไม่ดีเหรอ
ๆไม่
วันนี้พาลูกสาวไปเรียนครับ กินอะไรนะ
น้ำ
น้ำอะไร
น้ำ
มองเห็นใส่อะไรเมื่อกี้
ใส่อะไร
ผสมอะไร
ไม่มี
ไม่มีเหรอ มีทำไมต้องเขย่าวะ
ตอนนี้
ใส่อะไรให้ดูดิ คืออะไร
ตา
คอลลาเจน
อือฮึ
คอลลาเจนอะไรเนี่ย มันเป็นยังไงลูกเป็นยังไง
อร่อย ก็ผสมน้ำ
ป่ะ ไปเรียนวิชาอะไรวันนี้
คณิตกับวิทย์ค่ะ
คณิตกับวิทย์ ไปเรียนวิชาคณิตกับวิทย์ครับ เรียนเรียนกี่ชั่วโมงอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ป่ะ ผมไปส่งเดี๋ยวครูเอมารับ ใช่ไหมลูก ส่งเสร็จก็เดี๋ยวจะเตลิดไปดูเจ้าฟ้าใสกันหน่อยนะครับ วันนี้ว่าขุด สระเก่า ไปดูหน่อยซิว่าได้ปลาไหลบ่ อากาศร้อนมากเลยครับ เนี่ย รถนี้มันตกใจอะไร แม่โทรมาว่าไงพี่
ฮะ
นี่
แม่บอกว่าให้พ่อจอดเซเว่นให้แล้วก็เอาตังค์ให้หนูร้อยหนึ่ง
กำลังกลับเหรอ จอดเซเว่นแล้วก็เอาตังค์ให้ร้อยหนึ่ง แม่ไม่ได้ให้ตังค์ไว้ป่ะ
ไม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่มารับเนาะ อึ๊บ นี่ครับ ลูกๆผมคือปิดเทอม ส่วนมากซะส่วนมากเลยครูเอไม่ให้อยู่บ้านหรอก จะให้มาเรียนพิเศษครับ มันก็ดีเหมือนกันนะ เรียนพิเศษก็ดีครับ ลูกเขาก็จะได้มีความรู้ เขาก็จะได้เก่งจะได้มีเพื่อนเนาะ สมัยทุกวันนี้นะปัจจุบันนี้นะครับคือถ้าเราไม่ ดูแลลูกดีๆนะ ก็ อาจจะ ไป เขาเรียกว่าเดินเดินไปผิดทางนะคือ คบเพื่อนผิดก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับ คือถ้าให้อยู่บ้านก็เล่นดูโทรศัพท์นะ ให้อยู่บ้านก็ดูแต่โทรศัพท์ครับ เพราะฉะนั้นครูเอ๋เขาก็เลยให้ลูกๆมาเรียนพิเศษครับ ถามว่า บังคับไหมไม่บังคับนะครับ คือถามเขาว่าจะเรียนไหมเขาบอกเรียนเขาอยากเรียนก็ให้เขามาเรียนคือเราไม่ได้บังคับลูก นะผมก็ แต่ความจริงอะผมก็อยากให้ลูกพักอยากให้ลูกพักบ้างเลย คือพักวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็หยุดหนึ่งวันประมาณเนี้ยไม่ต้องมาเรียน ตลอดเนาะ อันนี้ปิดเทอมเขาก็มาเรียนพิเศษนะ แต่มันก็ดีไปอย่างหนึ่งครับอยู่บ้าน ดูทีวี เล่นโทรศัพท์ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะ มีแต่จะเปลืองค่าไฟ มานี่ก็เออได้เจอเพื่อนได้ ได้ความรู้อ่าก็ดีนะครับดีก็สนับสนุนอยู่ ต้องดูแลเขาครับ support ให้เขาเขาอยากเรียนก็ส่งเขาเรียนไป ทั้งสามคนเลยเดี๋ยวตอน ตอนบ่ายเดี๋ยวครูเอก็จะพาตาต้ากับอิงอุ่นมา ก็จะรับลูกกลับบ้าน ที่จริงผมอยากให้อยากให้ครูเอเขาทำคลิปนะ ทำคลิป เกี่ยวกับว่าเฮ้ยเขา พาลูกมาเรียนเอออะไรประมาณนี้เป็นคุณแม่คุณแม่ คุณแม่คนเดียวที่ดูแลลูกๆสามคนเนาะประมาณนี้อยากให้เขาทำคลิปว่าเออวันนี้ ก็จะพาลูกไปเรียนแล้วนะเขาทำอะไรก่อนออกเดินทางก็เดินทางมาส่งลูกตรงนี้ อ่าส่งคนนั้นตรงนั้นส่งอีกคนตรงนู้นอยากให้เขาทำคลิป ให้ให้ทุกคนได้ดูเนาะว่าเออเนี่ยอย่างน้อย เขาก็ แบบว่าเขาเก่งอะเนาะ อย่างน้อยครูเอเขาก็แบบเหมือนเขาเก่งไงเฮ้ยสามารถดูแลลูกสามคนได้ ส่งลูกมาเรียนพิเศษขับรถมาส่งลูกมาเรียนพิเศษอะไรประมาณนี้อยากให้ทำคลิป เออให้คุณแม่คนอื่นๆได้เห็นเนาะว่าเออเนี่ย ครูเอเขาเออประมาณนี้เขาเก่งนะเขาดูแล ลูกๆสามคนได้ คือโดยส่วนมากแล้วผมไม่ค่อยได้ได้อยู่กับลูกเท่าไหร่หรอกผมก็จะ งานของผมมาวิ่งดูรถผมตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ แต่หลักๆเลยก็มีแค่ครูเอ๋เขาก็ดูแลลูกๆสามคน ไปไหนเขาก็หิ้วลูกไปด้วยสามคน ผมก็บางทีบางครั้งผมว่างผมก็มาส่งก็ประมาณนี้ ก็ถ้าครูเอ๋ได้ดูคลิปนี้แล้ว ฝากด้วยนะครับทำคลิป ให้ดูหน่อยเออจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ อาจะเป็นคลิปเกี่ยวกับครูเอ๋กับลูกสามคนน่ะประมาณนั้นแหละเนาะ ทำแล้วก็บรรยาย ให้ดูว่าเออวันนี้นะวันนี้นะพาลูกมานี่นะอ้าวนี่มารับลูกนะอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ โอเคครับเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คุณแม่หลายๆคนนะครับก็มีผู้เขาเห็นแล้วไม่ธรรมดานะดูแลลูกสามคนอ่ะ ดูแลลูกแค่คนเดียวอ่ะคุณแม่บางคนยังไม่ค่อยมีเวลาดูอ่ะ อันนี้สามคนนะสุดยอดเลยนะครับถือว่าสุดยอด โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพาไปดู เจ้าฟ้าใสกันหน่อย วันนี้ทำงานขุดสระ นะครับ ไม่รู้ได้ปลาไหลหรือเปล่านะ พรุ่งนี้ก็ ไปดูเจ้าส้มลายเนาะอะไรมาแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างมา ส่วน จานชูก็ไม่ไม่ค่อยไม่ต้องไหนค่อยไปดูหรอกจานชู เพราะว่า จานชูเขาก็มีช่องของตัวเองเนาะครับ ก็ไม่มีอะไรครับจานชูก็อยู่นั่นสบายแล้ว สองปีกว่าแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม บ๊ายบายครับ